สวัสดีค่ะ มาเจอกันที่ P&P อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทดสอบการทำงานของรถขุดค่าย CAT นะคะ เป็น CAT 312D คันนี้นะคะ มีลายหัวเจาะมาให้นะคะ แล้วก็มีกล้องมองหลังมาให้ด้วย ปีผลิตของคันนี้นะคะ อยู่ที่ปี 2012 นะคะ ชั่วโมงทำงานของเขาอยู่ที่ 8,700 กว่าชั่วโมงนะคะ น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ 12.5 ตันค่ะ คันนี้วางเป็นเครื่องยนต์ CAT C 4.2 นะคะ 89.8 แรงม้าค่ะเดี๋ยวไปดูทำงานกันเลยนะคะ นี่นะคะ CAT 312D นะคะ คันนี้นำเข้าจากญี่ปุ่นแท้เลย ลูกค้าสามารถเช็คเอกสารนำเข้ากับทางฝ่ายขายได้ทุกคันเลยนะคะ อันนี้สภาพเดิมๆมาจากญี่ปุ่นเลยค่ะ พร้อมใช้งานเลย ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากเข้ามาทดสอบการทำงานของรถขุดคันนี้นะคะ สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ P&P ตั้งอยู่ที่ถนนบางนาตราดกม. 31 ฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะคะ เปิดให้บริการทุกวันค่ะ